สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ วันนี้นำเสนอเรื่องต้นเดฟนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ได้ผ่านตลาดนัดวัดโข่งนะคะ ก็เลยได้แวะดูนะคะ เห็นมีต้นเดฟนะคะ ขายราคาถูกนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ ที่เห็นเดฟแตงโมราคา ยี่สิบบาทนะคะ ในภาพนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเดฟแตงโมนะคะ ลายแตงโม อันนี้ต้นโฮย่านะคะ สามสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็ เดฟหัวใจนะคะ อันนี้คือเดฟหูช้างนะคะ สามสิบห้าบาทนะคะ ดอกสีชมพูนะคะ เดฟหูช้างพอใบแก่ๆก็จะใบหน้าปองขึ้นมานะคะ เหมือน เหมือน เหมือนกระเป๋านะคะ คล้ายๆเดฟกระเป๋านะคะ ก็จะพองขายเดฟกระเป๋า แต่ว่ามีดอกสีชมพูยิ้มๆนะคะ อันนี้ต้นโฮย่านะคะ สามสิบห้าบาทก็ไม่แพงนะคะ ราคาถูกนะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ ในตลาดนัดวัดโขลงนะคะ แต่ถ้าเราสั่งซื้อ Shopee ก็ค่าจัดส่งหรืออะไรมันก็จะแพงกว่านี้นะคะ อันนี้มีราคา สามสิบห้า แล้วก็มีเดฟรูปหัวใจจะราคา ยี่สิบ นะคะ เดฟหูช้าง สามสิบห้า อันนี้หัวใจนะคะ เดฟหัวใจราคา ยี่สิบบาทนะคะ แต่ราคา ยี่สิบบาทต้นยาวมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยาวมากเลยนะคะ เขาขายถูกๆนะคะ ไม่ ไม่ ไม่แพงนะคะ ในเดฟหัวใจ ยี่สิบบาทนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ราคาถูกค่ะ เผอิญไปเจอค่ะ แวะตลาดนัดไม่ได้ตั้งใจนะคะ พาแมวไปทำหมันก็เลยแวะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ อันนี้ก็ออกดอกก็เลยเอามาค่ะ ราคา ยี่สิบ สามสิบห้า อะไรงี้ ถูกมากค่ะ เดฟแตงโมก็ถูกนะคะ ใบสวยแต่ก็ขาย ยี่สิบบาทเองนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ต้นเดฟแตงโมขาย ยี่สิบบาทนะคะ ไม่ได้ขี้เลเลยนะคะ ก็ออกเถายาวแล้วนะคะ ใบก็ลวดลายสวยงามนะคะ และเดฟต้นนี้ก็ราคา ยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ นี่เดฟหูช้างใบจะใหญ่กว่าเดฟปกตินะคะ รวมแล้วรวมๆแล้วก็สวยงามค่ะ ราคาก็ย่อมเยานะคะ ถ้ามีเวลาเดินเที่ยวตลาดนัดอะไรอย่างนี้เราก็จะได้เห็นของที่ราคาถูกหรือมีอะไรแปลกๆนะคะ แต่เผอิญเราถ้าไม่มีธุระอะไรเราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ถ้าเราไปเราแวะดูแล้วก็จะได้ของมาชื่นชมอะค่ะ สวยนะคะ ราคาก็ ถูกมากๆค่ะ ต้นโฮยะก็ สามสิบห้า บาทนะคะ ถ้าใน Shopee คงมีราคาแพงกว่านี้นะคะ แต่ก็จำไม่ได้แล้วนะคะ แล้วใน Shopee เวลาเราสั่งซื้อ สั่งซื้อต้นไม้มา มันจะต้นน่าเกลียดอะ ต้นมันไม่ได้เป็นกอสวยงามอะค่ะ มันจะกระหยุ่มกระหยิ่ม ก็ตามราคา ถ้า ถ้าเราสั่งถูกอะค่ะ ถ้าของแพงก็จะอีกราคาค่ะ อันนี้คือของถูกแล้วได้ต้นและใบสวยงามค่ะ รู้สึกว่าสุดคุ้มนะคะงวดนี้ ไปเจอต้นไม้ของสวยของงามก็เลยต้องรีบซื้อไว้ค่ะ ค่าจัดส่งเราก็ไม่ต้องเสียนะคะ ถ้ามีเวลาก็ ถ้ามีเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปเดินดูต้นไม้ก็ดีนะคะ ก็ความสุขอีกอย่างหนึ่งนะคะ กับการ อยู่กับต้นไม้ใบไม้ใบหญ้านะคะ อันนี้ต้นไม้เล็กๆเลี้ยงดูง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยชอบนำมากนะคะ รดน้ำมากก็จะใบเหลืองๆเหมือนกันนะคะ จำพวกเนี้ยค่ะ แต่ชอบเราจะชอบต้น เดบ หูช้างนะคะ ใบมันหนาๆดี อันนี้ก็ชอบนะคะ เดบหัวใจมันก็สวยดีอีกแบบหนึ่งค่ะ มันจะยาวนะคะ ยาวแล้วก็เรียงกันใบสวยงามค่ะ แหลมๆเล็กๆ เดบแตงโมเขาก็ มีจุดเด่นของเขานะคะ ลวดลวดลายสวยงามนะคะ ใบหนาๆ ก็ดูดีนะคะ ดูดีราคาก็ไม่แพง เอาประดับประดา บ้านเรือนหรือว่าเราชอบแล้วก็แฟนๆทรงๆเด็ดๆไว้แถวๆบ้านนะคะ ข้างๆรั้วก็แฝนทรงๆไปค่ะ ไม่ได้พิถีพิถันในการจัดตกแต่งต้นไม้นะคะ มีอะไรก็ปลูกมันมั่วซั่วไว้ค่ะที่บ้านนะคะ ที่บ้านก็จะ